รายการต่อไปพบกับรายการเกษตรติดจอ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยกับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอครับพบกับผมเช่นเดิมพัศกรเสงล้ำนะครับวันนี้นะฮะพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะฮะที่โทรศัพท์มายังรายการของเราที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าหน้าจออยู่ปัจจุบันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ไว้วางใจบางท่านก็บอกว่าร้านค้ายังไม่มีเลยเนี่ยที่อำเภอของท่านไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผมเนี่ยจะจัดส่งทางไปรษณีย์ไปให้แล้วท่านเองก็ไปรับที่ไปรษณีย์นะครับยังไม่ต้องชำระเงินนะครับจนกว่าของจะถึงที่บ้านนะฮะท่านค่อยชำระเงินกันละกันนะฮะไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ได้เลยเพื่อความสบายใจของท่านนะครับต้องขอบพระคุณแฟนๆรายการของเราด้วยนะครับสำหรับมิตรรักแฟนเพลงนะฮะที่โทรศัพท์มานะฮะแล้วก็ฝากเบอร์โทรกันไว้บางท่านผมยังไม่ได้โทรกลับเลยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีเวลาแล้วผมจะโทรกลับนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะฮะแฟนๆรายการของเราที่ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายพัดร้อยแต่ดูรายการของเราอย่างตลอดเวลาเลยว่าอย่างนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับแฟนๆรายการไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่หรือจะเป็นแฟนเก่าๆแล้วนะครับบอกว่ารายการพัดร้อยเนี่ยนะครับดีจริงๆเลยว่าอย่างนั้นดูแล้วมีเนื้อหาสาระแล้วก็พูดได้อย่างครบถ้วนถูกต้องนะวันนี้เนี่ยผมก็น้อมรับไว้นะฮะแต่ผมว่ายังไม่ดีที่สุดหรอกนะฮะเพราะว่าถ้าดีที่สุดแล้วเนี่ยนะครับผมก็ว่าน่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรเองที่ได้เคยปลูกผักปลูกพืชต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเองก็อยากจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะฮะที่ให้กันด้วยดีเสมอมา สำหรับนะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการอยู่มีคำถามเหมือนกันคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยนะฮะพัดร้อยเนี่ยนะครับจังหวัดของท่านยังไม่มีจำหน่ายเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่เห็นมีเซลล์เข้าไปวิ่งเลยนะฮะอยากจะเอาพัดร้อยเนี่ยนะครับไปจำหน่ายบ้างได้ไหมนะฮะเอาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะถ้าหากสนใจนะฮะโทรศัพท์มานะฮะแล้วฝากเบอร์โทรทิ้งไว้ก็แล้วกันมาคุยกันนะฮะผมเองเนี่ยก็อยากจะนะฮะได้เอาสินค้าเนี่ยไปกระจายลงพื้นที่ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ก็แล้วกันนะฮะมาคุยกันก่อนนะฮะว่าสนใจอย่างไรนะฮะผมต้องขอบอกเลยว่าพัดร้อยย้ำนะครับว่าไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปค้าปลีกค้าส่งกันแบบตรงๆเพราะนั้นเราไม่เอารัดเอาเปรียบกับพี่น้องเกษตรกรครับเพราะนั้นเองดูจากรายการของเราแล้วสนใจ สั่งซื้อได้เลยทันทีครับทางไปรษณีย์หรือถ้าหากขึ้นตัววิ่งด้านหน้าจอแล้วเดินทางไปซื้อที่ร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำเลยคุณผู้ชมผมพูดเร็วไปไหมฮะเดี๋ยวเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอหล่มสักกันสักอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันสำหรับนะฮะที่ร้านบุญร่องบงการเกษตรครับเฮียบุญยินดีที่จะบริการพลัดร้อยอย่างเต็มที่เลยแล้วเฮียบุญเองนำนะฮะขบวนทีมงานเราไปเลยในการถ่ายทำเคสของแก้วมังกรครับจะได้ผลขนาดไหนแหมผมเห็นเคสนี้แล้วเนี่ยผมมีแปลงเกษตรของผมอยู่ส่วนตัวนะครับมีไร่เกษตรของผมส่วนตัวอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยผมยังอยากทำเลยนะฮะในเรื่องของแปลงเกษตรแก้วมังกรนะเห็นแล้วอยากทำครับคุณผู้ชมแล้วได้ผลขนาดนี้ประหยัดต้นทุนขนาดนี้จะไม่ทำไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมสำหรับเคสแก้วมังกรที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กับเฮียบุญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแปลงเกษตรแล้วนะฮะจากการแนะนำแล้วก็การนำทางโดยร้านบุญร่องบงการเกษตรครับนั่นก็คือเฮียบุญครับยังอยู่กับเราครับเฮียบุญนะฮะวันนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับส่วนที่นี่ก็คือเป็นแปลงเรียกว่าแก้วมังกรครับท่านผู้ชมนะฮะแต่ทีนี้นะฮะจะได้ผลขนาดไหนแล้วก็ผลงานที่เกิดขึ้นจะโดดเด่นเพียงใดนะฮะเจ้าของแปลงเกษตรอยู่ข้างๆผมแล้วพร้อมกับเฮียบุญอีกหนึ่งเคสครับท่านผู้ชมสวัสดีครับเฮียบุญอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับนะฮะเอาละนะฮะอันนี้ก็คือเฮียบุญเป็นคนนำทางมาอีกครั้งหนึ่งครับเฮียครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับครับ
ถือว่าใช้กันเยอะนะเฮียนะ
เยอะเยอะ
จังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะหล่มสักนะหล่มสักเนาะตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่นี้คือหล่มสัก
ลงสาย ครับ
นะฮะเอ้ารู้จักกันก่อนเพราะผมยังไม่รู้จักเฮียรู้จักละนะฮะคนนี้ชื่อว่า
ตุลาในตุลาชัยครับ
นายตุลาชัยนามสกุลครับ
ครับ สมใสครับ
สมชัย
สมใส
สมใสเหรอฮะอ๋อสมใสนะท่านผู้ชมครับสมใสนะนะครับแล้วบุคคลท่านนี้นะครับคุณพ่อ
ครับ ครับ
เสวียน
เสวียนคุณพ่อเหวียน
ครับ
นะฮะนามสกุลเดียวกันเนาะ
สมใส
สมใสเหมือนกันนะฮะให้ผมเรียกง่ายๆว่าคุณพ่อแล้วกันเนาะนะ
ครับ
นะแล้วคนคนนี้ให้ผมเรียกว่า ง่ายๆเลย
น้องคุณน้องนะครับ
คุณน้องนะคุณน้องนะฮะเออนะคุณน้องกับคุณพ่อเนาะ เฮียครับเธอถือว่าเป็นลูกค้าที่ร้านนะฮะเพราะว่าสังเกตดูใส่เสื้อบุญร่องบงหมดเลยนะฮะเห็นบอกว่าเป็นเป็นลูกค้าร้านเฮียเนี่ยมาตั้งแต่
มาจากแต่ทำเกษตรครั้งแรกก็
ตั้งแต่ทำเกษตรครั้งแรกแล้วก็เฮียเปิดร้านแรกๆเลย
ครับ
เหรอโอ้ก็หลายสิบปีแล้วสิครับเนี่ยเยอะเลยเนาะ
ครับ อืม ก็อยู่
เป็นไง
ยี่สิบปี
บ้านใกล้เรือนคลัง
บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
บ้านติดกัน
เห็นบอกว่าบ้านติดกันด้วยเนาะแล้วก็มีแปลงเกษตรตรงนี้ส่วนที่แปลงเกษตรที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นี่แก้วมังกรเนี่ยเราตั้งอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยน้องๆ
อยู่ที่บ้านนาดงหมู่ที่สองครับ
บ้านนาดงหมู่ที่สองนะฮะก็คืออยู่ที่อำเภอหล่มสัก
ครับ บ้านหวาย ครับ
ตำบลบ้านหวาย
นะฮะ ตำบลบ้านหวายนะตรงนี้ตำบลบ้านหวายใช่ไหม
ครับ
อ๋อนะฮะเอาละทีนี้เข้าประเด็นเลยแล้วรู้จักพัดร้อยที่น้องถืออยู่เนี่ยนะฮะที่น้องถืออยู่เนี่ยได้ยังไง ฟังจากวิทยุก่อนไหมหรือดูโทรทัศน์หรือยังไง
ก็ ได้ยินมาเหมือนกันครับ
ได้ยิน ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้ววันนั้นไปร้านเฮียบุญเนี่ยไปเพราะอะไรไปซื้ออะไร
ก็ไปซื้อของใช้ครับ
ซื้อของใช้ธรรมดา
ครับ
แล้วเป็นไงฮะ
แกก็แนะนำว่าดีเราเอาไปลองทดลองดูครับ
อ๋อ เฮียก็บอกว่าเฮ้ยพัดร้อยลองสิอย่างนี้นะฮะตอนนั้นเฮียรู้ไหมฮะว่าปลูกแก้วมังกรรู้อยู่แล้ว
ลอง อ่า
ตอนตอนที่เจอน้องครั้งแรกอะรู้จักไหมรู้รู้ไหมว่าเขาปลูกแก้วมังกร
อ๋อ ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะแต่ก็ เอาละปลูกอะไรก็เพราะว่าพัดร้อยมันใช้ได้หมด
<laughs> ใช้ได้หมดทุกอย่าง
กับพืชทุกชนิดนะพ่อเนาะนะฮะเอาละทีนี้คุณน้องครับเป็นคนทำเองป่ะทั้งหมดเลย
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่ฮะตรงนี้ฮะ
ประมาณสองไร่ครับ
ประมาณสองไร่ได้ประมาณกี่หลุมเนี่ยทั้งหมด
สี่ร้อยหลุมครับ
สี่ร้อยหลุมโอ้โหทำยากไหมแก้วมังกร
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เห็นตรงนี้ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันปลูกใหม่เลยฮะอย่างนั้นใช่
ครับ ปลูกใหม่ครับ
ปลูกใหม่ใช่ไหมอย่างนั้นเลยเนาะอันนี้คือคือที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้คือการปลูกใหม่ป่ะแปลงใหม่
ครับ ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่ทำ
ครั้งแรกครับ
ใครเป็นคนให้ทำเนี่ยคุณพ่อหรือเปล่า
เพราะคุณพ่อไปเห็นมาครับ
เหรอ คุณพ่อไปเห็นมาจากไหนอะพ่อ
มาจากบ้านติ้วหมู่สอง
อ๋อเป็นมาจากบ้านติ้วบ้านติ้วก็ปลูกกันเหรอไงแก้วมังกรเนี่ยนะ
มีเจ้า
มีเจ้าหนึ่งเขาเป็นไงเขางามหรือว่ายังไงพ่อ
งานปลูกมาสี่ปีแล้ว
ปลูกมาสี่ปีละเห็นว่าดีเอ๊ะเราน่าจะลองทำดูบ้างก็ตัดสินใจอันนี้ได้ประมาณกี่กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ
หนึ่งปีครับ
อ๋อ
หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะแก้วมังกรพันมันมีพันเขาไหมเนี่ย
มี
มีใช่ไหมพันอะไรเนี่ยพ่อพัน
พันธุ์เวียดนามหูยาว
พันเวียดนามหัวยาว
หูยาว
หูยาว
หูยาวเหรอ
ครับ
ครับ
ฮะอ๋อหูยาว <laughs> มีพันก็ด้วยเนี่ยเนาะนะฮะแล้วทีนี้ยังไงฮะแล้วจับพลัดจับผลูมาปลูกตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนแปลงนี้ปลูกอะไรอะฮะน้อง
ปลูกพริกครับ
อ๋อปลูกพริก
ครับ
อืมพริกเป็นไงมั่งมันมัน
ก็
มันดูแลยากหรือยังไง
ดูแลยากครับ
เนาะมันบางทีเนี่ยเราเจอกันโรคกุ้งแห้งมั่งเนาะเฮียเนาะ
ใช่
ปัญหาเกษตรกรบางทีขาดทุนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะฮะแต่ตอนนั้นยังไม่เจอพัดร้อยใช่ไหมคุณน้อง
ครับ
ยัง
<laughs> นะฮะทีนี้ซื้อพัดร้อยมานานหรือยัง
ก็ประมาณสัก ก่อนที่จะออกผลลูกจะออกอะครับ
อ๋อก่อนที่จะออกด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ครับแล้วก็มาฉีด
แสดงว่าตอนที่รู้จักพัดร้อยเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คุณน้องยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังอ่อนๆอยู่
ครับ ครับ
แล้วฉีดไปกี่หนฮะเนี่ยคุณน้อง
สองสองหนครับ
สองหนเหรอ
ครับ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ออกลูกนะพ่อเนาะยังไม่ออกดอกออกลูก
มัน
ครับ
อ๋อ
เพิ่งออกได้ เดือน
เนี่ยนะ
จบ
เพิ่งออกได้เลยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกนะฮะแก้วมังกรอยู่คุณผู้ชมลองวิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่า
ครับ
สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนาะเฮียเนาะ ดกหรือไม่แล้วก็ผลเนี่ยสมบูรณ์ขนาดไหนคุณผู้ชมฮะคงอธิบายไม่ได้เท่ากับภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะสังเกตดูนะฮะติดสองเลยนะฮะที่เห็นได้ชัดเลยคือติดสองเลยนะฮะแล้วติดเกือบจะทุกช่อนะฮะติดเกือบจะทุกช่อนี่ยังไม่สุกนะนี่ยังไม่สุกเนาะคุณน้องเนาะนะฮะเนี่ยจะเริ่มจะแดงๆขึ้นมาหน่อยนึงละนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นที่เจอพัดร้อยเนี่ยยังไม่ออกเลยใช่ไหมคุณน้อง
ครับ
เออแล้วฉีดยังไงพัดร้อยวิธีใช้
ก็ฉีด ฉีดส่วนผสมเหรอครับ
อ่าส่วนผสมฮะคุณน้องใส่ไปยังไงบ้างในฝาหนึ่งเนี่ยซื้อขวดใหญ่มาเลยนะเมื่อกี้เห็นบอกบุกไปถึงที่บ้านเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเห็นแล้วนะฮะยังวางอยู่เลยนะใส่ยังไงฮะในฝาหนึ่งเนี่ยคุณน้อง
ครับ ฝ่ายหนึ่งฉีดถังสะพายครับครับ
ถังเป้ถังเป้เป้หลังอะนะกี่ลิตรยี่สิบห้าลิตรหรือยี่สิบ
ครับ ยี่สิบห้าลิตรครับ
ยี่สิบห้าลิตรใส่ไปกี่ซีซีฮะ
ใส่ไป
สิบซีซีอ๋อ
สิบซีซีครับสิบซีซี
นะฮะก็ประมาณสิบซีซีคุณผู้ชมฮะสิบซีซีแล้วฉีดเนี่ยฉีดเช้าแล้วฉีดเย็น
ฉีดเย็นครับ
นั่นแหละถูกต้องครับถ้าเป็นประเภทแก้วมังกรนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็นพืชผักสวนครัวนะฮะนาข้าวอ้อยมันสำปะหลังนี่ผมแนะนำให้ฉีดช่วงเช้านะเฮียเนาะนะฮะเราก็จะแนะนำลูกค้าอย่างนั้นแต่พอแก้วมังกรเนี่ยเนื่องจากว่าแก้วมังกรเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเนี่ยจะไม่มีลักษณะเป็นใบจะเป็นก้านอย่างนี้เลยลักษณะช่วงนี้คือลักษณะปากใบพืชเขาจะแข็งมากนะฮะเรียกว่าเป็นเป็นพืชประเภทแข็งไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้บัวเผือกหรือแก้วมังกรฉีดช่วงเย็นจะดีมากฉีดประมาณกี่โมงฮะคุณน้อง
ห้าโมงครับ
ห้าโมงเย็นตามฉลากเลยคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะที่ผมจะปิดฉลากไว้ให้คุณผู้ชมดูนะครับนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแก้วมังกรอยู่นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับก็คือพวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะฮะเห็ดเนี่ยพวกนี้นะฮะจะฉีดได้คือช่วงเย็นๆนะฮะลักษณะของเดี๋ยวนะผมก็หาไม่เจอ <laughs> ถ้ามีใบโบชัวนะคุณผู้ชมครับมีใบโบชัวจะเห็นอยู่นะนะมีใบโบชัวเดี๋ยวให้ดูตรงใบโบชัวกันละกันนะฮะอ้าวทีนี้ฉีดช่วงเย็นเลย
ครับ
นะฮะผสมน้ำฉีด
ครับ
ฉีดคนเดียวหรือเปล่า
คนเดียวครับ
ผสมอะไรไปบ้างอยู่ในเนี้ย
ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละครับ
พัดร้อยเชิงเดี่ยวเลยเหรอ
ครับ
เลอทีแรกเฮียเล่าให้ฟังไปถึงที่ร้านเนาะพ่อเนาะไปถึงที่ร้านไปซื้อของใช้ทั่วไปพอเสร็จปุ๊บเฮียบอกใช้พัดร้อย
ครับ
กับแก้วมังกรเชื่อเลยหรือเปล่า เลย
ก็อยากลองดูเหมือนกันครับ
เพราะฟังจากวิทยุเหมือนกันนะ
ครับได้ยินมาเหมือนกันครับ
ได้ยินมาเหมือนกันเนาะอยากลองเหรอ
ครับ
ไม่กลัวแก้วมังกรตายเหรอ
อ๋อไม่ครับ
<laughs> คุณพ่อนะฮะก็คือตัดสินใจซื้อมาเลยแล้วเอามาฉีดเลยหรือเปล่า
ครับ ฉีดเลยครับ
ฉีดเลยใช่ไหม
ครับ
คือฉีดปั๊บเนี่ยผมอยากทราบนะเฮียเนาะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงไปบ้างคืออยากจะทราบว่าพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยคุณน้องเห็นอะไรจากการเปลี่ยนแปลงของแก้วมังกรบ้าง
เมื่อก่อนมันก็อาจจะเหลืองๆครับออกเหลืองๆบ้างแล้วก็ถูกฉีดไปก็มันจะ
อืม อืม
เหมือนจะมันจะเขียวขึ้นมาอีกครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
คือลักษณะว่าอ่ะขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมครับผมขอยืนข้างหลังคุณน้องแล้วกัน
ครับ
อย่างอย่างแก้วมังกรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเหลืองๆอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเป็นเหลืองๆครับ
อ๋อ จะเป็นลักษณะอาการอย่างนี้เลย
ครับ
เหลืองๆอย่างนี้พอฉีดพัดร้อนไปปุ๊บเนี่ยอย่างนี้เลยเขียวออกมาเลย
ครับมันก็จะเขียวขึ้น
อ๋อเนี่ยฮะเขียวออกอ่อนอย่างนี้เลย
ครับ
นะเขาว่าภูมิต้านทานเขาดีขึ้นวิธีฉีดเนี่ยน้องคุณน้องฉีดฉีดยังไงอะฉีดพ่นไปที่ยังไง
ฉีดพ่นไปทั่วเลยครับเดินไปก็พ่นไปพ่นไป
อ๋อคือสมมุติร่องห่างเนี่ยเราต้องกะไหมว่าว่ามันกี่ห่างห่างประมาณเท่าไหร่เวลาปลูกอะเพราะเนี่ยร่องอย่างเงี้ย
ไม่ก็เดินสามร่องเดิน
เดินตอนปลูกเหรอครับ
อ่าตอนปลูกระยะปลูกเนี่ยเราเราเรากะได้ยังไง
ระยะปลูก
สอง
อืม
สาม
สอง
ประมาณ
เมตร
สามเมตร
แถวแถวนี้สองเมตรครึ่ง
และและ
อ๋อเราต้องกะเหมือนกันนะฮะกะระยะห่างเหมือนกันทีนี้
ครับ ครับ
ระยะแถวสามเมตร
สามเมตรเนาะคุณพ่อนะแล้วคุณน้องฉีดพัดร้อยนี่ยังไงฮะเดิน
ฉีดเดินเดินเดินไปตามแถวดูทิศทางลมแล้วก็ฉีด
ดูทิศทางลมด้วยอ๋อ
ครับ
อาศัยทิศทางลมด้วยเฮียนะฮะแสดงว่าลมมาอย่างนี้เราก็ฉีดทิศทางลมเหนือนิดนึง
ฉีดเหนือลมครับ
คือไม่ได้ฉีดโชคใช่ไหมคุณน้อง
ไม่ครับ
ไม่เลยนะวิธีฉีดคือเป็นสเปรย์แบบละอองฝอยโดนไปที่โดนไปที่ก้านของแก้วมังกรเลยนะฮะโอ้นั่นคือครั้งที่หนึ่ง
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกินรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับเพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยวที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นข้าวอ้อยยางพาราผักและอื่นๆอีกมากมายรับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัสร้อย
ผมใส่พัดร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พัดร้อยกับบวบครับผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยกับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย